แล้วเมื่อเราเข้ามายังด้านในนั้นปรากฏว่าที่นี่มันก็มีศพอยู่ด้วยกันสองศพและมันก็เหมือนเดิมเลยล่ะครับนั่นก็คือพี่เคทอสก็ได้ดึงหัวศพศพหนึ่ง ออกมาซะหน่อยแล้วพี่แกก็ได้หัวกะโหลกนั้นไปใส่ในกลไกต่อไปจนทำให้ประตูได้เปิดขึ้นมาแหละฮะ เคทอสก็ได้วิ่งตามประตูนั้นไปและเมื่อเราวิ่งมาจนสุดทางมันก็มีบันไดที่เราสามารถลงไปได้แถมไอ้บันไดอันนี้มันก็ตั้งหลายชั้นกันเลยแหละครับเนี่ยและจากนั้นเราก็ได้มาถึงวิหารแห่งใหม่ซึ่งวิหารนี้เองมันก็คือสถานที่ที่เก็บกล่องแพนโดร่าไว้แหละฮะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงกล่องนั้นบอกเลยล่ะครับว่าไม่ใช่ง่ายๆเพราะว่าเคทอสต้องมาปะทะกับไอ้พวกแย้มีปีกแถมไอ้พวกผีธนูกันด้วยแถมในระหว่างที่เรากำลังสู้พี่เคทอสก็ต้องหลบให้ดีๆทั้งการหลบไฟหลบธนูรวมถึงหลบการบดขยี้กันด้วยแม่งมาทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวแล้วฮะในตอนนี้พี่แกก็พยายามกระหน่ำตำบอลสู้แบบสู้แล้วสู้อีกและสุดท้ายเราก็สามารถจัดการพวกมันทั้งหมดและก็ผ่านด่านตรงนั้นมาได้ และแล้วเคทอสก็ได้เข้าถึงกล่องแพนดอร่าได้สำเร็จซึ่งไอ้กล่องนี้เขาบอกไว้เลยว่าสวยงามมากแต่แล้วเนี่ยตอนที่เขานั้นจับกล่องแพนดอร่าอาทีน่าก็ได้โผล่ขึ้นมาแหละครับซึ่งเจ๊แกก็เหมือนมาเตือนว่าถ้าเปิดกล่องที่นี่วิหารทั้งหมดนี้คงจะพังแน่นอนพี่แกก็เลยลงลิฟต์มาด้านล่างและพี่แกก็กำลังจะรุนไปแต่แถวที่กว้างแต่แล้วเมื่อดันไปดันมามันก็เข้าสู่ cutscene แล้วไว้นั่นก็เพราะว่าในตอนที่เคทอสกำลังดันกล่องแพนดอร่านี้อยู่ไอแอริสที่กำลังกระหน่ำกรุงเอเธนมันก็รับรู้ได้ถึงความชิบหายแล้วฮะและก็รู้ด้วยว่าเคทอสนั้นเข้าถึงกล่องแพนโดร่ากันแล้วและพี่แกก็ไม่อยากจะปล่อยแบบนี้ไว้แน่นอนเขาก็เลยหยิบเสาอันหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ได้พุ่งข้ามน้ำข้ามทะเลทรายจนเสียบท้องของเคทอสเลย <laughs> แม่งเสาโคตรใหญ่พอมาปักท้องอันเล็กนิดเดียว